ตาเอ๋กลับมาพบกับทีเด็ดคนมือบอลกันอีกเช่นเคยนะวันนี้ขอเสนอคู่นี้เลย West Ham United เจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะที่แม่งจะนัดหวดกันในค่ำคืนนี้ไปกันที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะ West Ham United ผลงานก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมีชนะสลับแพ้แต่วันนี้ได้เปรียบที่เป็นเกมในบ้านผู้เล่นตัวหลักๆของแม่งก็อยู่กันครบพร้อมหน้ากันเชียร์ล่ะดูแลนี่นะเราจะต้านขุมกำลังของทีมเยือนเลสเตอร์ได้ไม่ยาก ไปที่ทีมเยือนกันบ้างเลสเตอร์ซิตี้ผลงานที่ผ่านมาก็ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยถึงแม้อันดับจะอยู่เหนือกว่าแต่ว่าถ้าว่ากันที่ผลงานก็ต้องบอกเลยว่าไม่หนีกันเท่าไหร่ไอ้น้องแถมวันนี้ก็ออกไปเล่นนอกบ้านด้วยความมั่นใจแม่ก็ต้องลดลงเป็นธรรมดาเชื่อสิว่าเกมเนี่ยเชียร์ขุนค้อนสบายใจกว่าเยอะ เกมนี้ล่ะกูว่าเวสต์แฮมแจ่มกว่า ถ้าอยากรวยแล้วก็ add กูมาที่ @88youtube นะ เดี๋ยวพวกมึงห้ามลืมเลยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วย ขอบคุณกูไปแล้ว